นี่ฉันตายแล้วใช่ไหม
คงจะเป็นงั้นนะครับ
แล้วคุณเป็นใคร คุณก็ตายแล้วเหมือนกับฉันน่ะเหรอ
ผมก็ตายห้องนี้เหมือนกับคุณนั่นแหละ
แล้วฉันต้องทำยังไงต่อไป
ไม่ต้องทำอะไร ทำตัวเหมือนเดิม ปกติ
แล้วเราต้องอยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราอาจต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป
แล้วเราจะทำยังไงกับศพ
เราทำอะไรไม่ได้ ต้องรอเพื่อนเราหรือคนรู้จักมารอพบมาพบศพของเรา
แล้วคนไม่มีเพื่อนอย่างฉันล่ะ ยิ่งไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แล้วจะมีใครมาเจอ
คุณรู้ไหม ตอนผมตายใหม่ๆอ่ะผมก็เซ็งเหมือนคุณนี่แหละ แต่คุณเชื่อผมเถอะ สักวันคุณจะชินเองแหละ
แล้วคุณตายมานานแค่ไหน
ผม ผมก็ตายมาประมาณ สี่สิบปีได้แล้วมั้งเนี่ย อืมน่าสักสี่สิบปีแล้วแหละ หนังสือเต็มห้องเลยเนี่ยคุณชอบอ่านหนังสือเหรอ
ก็ฉันน่ะรับจ้างแปลหนังสือ ก็เลยต้องอ่าน ถ้าเลือกได้อะนะ ขอทำอย่างอื่นดีกว่า คนเป็นโรคหอบอย่างฉันน่ะ ทำอะไรมากไม่ได้หรอกนะ แค่จะหาแมวมาเลี้ยงไว้แก้เหงาสักตัว ยังเลี้ยงไม่ได้เลย ตั้งแต่แม่ฉันตายไป ฉันไม่กล้าออกไปไหนคนเดียว ก็เลยติดเป็นนิสัยแล้วล่ะมั้ง เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ ฉันทำมาเป็นปีอะนะ ยังไม่ได้เลย ขอดูหน่อยดี เป็นปียังทำไม่ได้เลย
เนี่ยเหรอ
ใช่
ง่าย
ไหนขอดูหน่อยขอดูก่อน โอ้ทำไงอ่ะ
แล้วนะ
เออได้
มาดิมา
มาไปไหนเนี่ยเดินขึ้นมาไม่ รู้ไหม ฉันไม่เคยมีความคิดที่จะมาบนนี้เลยอะ
เมื่อก่อนนะ ผมชอบพาแฟนเก่ามาดูพระอาทิตย์ตกที่เนี่ย โรแมนติกชะมัดเลยแหละ
เออลืมถามไปเลยคุณชื่ออะไรอะ ขำอะไรผู้หญิงสมัยก่อนเขาไม่ถามชื่อผู้ชายกันเหรอ
เปล่าหรอก แค่ไม่มีใครถามชื่อผมเลยอะจนผมแทบจะลืมชื่อตัวเองไปแล้วด้วยซ้ำ ผมชื่อเบส ยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีค่ะชื่อเจนค่ะยินดีที่ได้รู้จักเช่นเดียวกัน คุณพูดจริงเหรอ เราจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป เราไปที่อื่นไม่ได้เลยเหรอ แต่จะว่าไปนะ สำหรับฉัน จะอยู่หรือจะไป มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
คุณหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า ต่อจากนี้ไป ฉันจะต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง ในห้องนั้นคนเดียว
ไม่จริงหรอก ความจริงแล้วอ่ะ ผมอยู่ข้างๆคุณมาตลอดเลยนะ มาเต้นกันดีกว่า
ฮะ
เต้นกันดีกว่าแล้ว
เฮ้ยไอ้
เดี๋ยวนะ
อะอะไรอะ
ขำอะไรเหรอ
เปล่าก็แค่ชีวิตหลังความตายอะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนอะ
แหม มันไม่ขึ้นอยู่กับว่าสถานะอะไรที่คุณเป็นหรอกแต่อยู่ว่าคุณอ่ะอยู่กับใครมากกว่า
เอ้ยน้ำเน่าอ่ะคนสมัยก่อนเขาจีบกันอย่างนี้อ่ะเนี่ยฮะ
อืม ขอผมสารภาพอะไรบางอย่าง
อะไรหรอ
คือความจริงแล้วอ่ะ ผมแอบแช่งให้คุณตายมานานแล้วนะ เป็น เป็นอะไรเนี่ย
ฉัน ฉันรู้สึกเหมือนฉันยังไม่ตาย แล้วฉันทำยังไง ฉันไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วนะ
แต่ว่าคนเรามันไม่มี เป็นเรื่องเหรอ
When I live for my life was everything a man could want to do. I could never see.
จะเป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้า จะเป็นรุ้งเส้นใดที่ทอดมา จะเป็นใครคนใดก็ไม่เข้าตา ไม่สวยงามได้อย่างเธอ จะเป็นเพื่อนใกล้ชิดสนิทเพียงไร จะเป็นใครคนใดที่เคยพบเธอ ไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอ ไม่มี จะเป็นใครคนใดเมื่อก่อนนั้น ที่บอกกับฉันว่ารักกันมากมาย แต่ละคนเข้ามาก็เลยพ้นไป ไม่รักฉันจริงสักคน อยู่บนโลกที่แสนกว้างใหญ่เกินไป เหนื่อยใจจนมันเกือบจะไม่ทน แต่ฉันก็ยังได้พบคนอย่างเธอ หมื่นแสนล้านนาทีต่ ไปนี้ขอใช้มันไปกับเธออยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ